เขาก็เต็มที่นะ อยากไปอ่ะ
อยากไปดูเหรอคะ
คืออยากไปสักครั้งหนึ่งเขาก็บอกเข้าไปข้างในมันจะแบบมีอะไรที่แบบ
ครั้งจะเย็นมากเขาบอก
แล้วเขา
จะเหมือนลมลื่น มีต้นไทรด้วย
ใหม่ ดาวิกานี่ไป
ไทยมากอ่ะ
แล้วก็ไปหลายครั้งแล้วนะ ตอนนั้น100 ล้าน200 ล้าน300 ล้านก็ไปหมด
ตลอด
ใช่นะคะ ตอนนี้ก็ก้าวสู่500 ล้านแล้วนะคะ ก็ต้องไปทำนะคะ ในสิ่งที่น้องใหม่เนี่ยรับปากกับย่านาคเอาไว้
ใช่แล้วนะคะ ก็ไปเรียนกันแบบเป็นทางการเลยนะ
เรียนกับนางรำมืออาชีพเขาเมื่อกี้ใช่ไหมที่รับจ้างรำอยู่หน้าศาลย่าอยู่แล้ว ให้เข้ากันไงท่าจะได้เหมือนกันนู่นนี่นั่น
นะคะอ่ะไปดูลีลากันสักหน่อยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ
มาตรงนี้เลยจ้า
ใหม่ครับกล้องล่างครับใหม่ครับกล้องล่างครับ ล่างขวานี่เลยครับใหม่ครับ
มาตรงนี้หน่อย
อ่ะใหม่ชี้แจงรูปนั้นหน่อยมันคืออะไรยังไงที่มีรูปหัวใจกันระหว่างเรากับโอบนเครื่องบิน
อ๋อ เป็นการแต่งภาพของพี่ผู้จัดการที่น่ารักของหนูเองค่ะ อ๋อพี่อา โอเคพี่อา
เคยบางคนจะเข้าใจผิด
อ๋อ ไม่หรอกค่ะ มันไม่มีอะไร
ครับผมคือเรากับโอ้ก็คือยังคงสถานะเป็นเพื่อน
เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทางนั้น
แต่มีแรงเชียร์เยอะมากเหมือนกันจากคนรอบข้าง
ถ้าเชียร์แต่ไงผลสุดท้ายก็อยู่ที่เราเองอะตัวเราเองอะค่ะ
ครับและตัวเรามีความ อะไรยังไง
มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปอะนะคะ
ครับ
แต่กระแสเชียร์ก็ยังไม่ลดกันแล้วไม่กล้าเปิด
ยังไม่ครบยังไม่ครบค่ะ
ไม่มีอะไร
ยังไม่มีอะไรค่ะ
กันมากขึ้นไหมคะจากวันนั้น
ก็จากวันนั้นเหรอคะก็ได้คุยกันค่ะก็ได้คุยกันก็มันก็ปกติเรื่อย
จริงๆเขามีท่าทีมาจีบเราไหมครับสำหรับโอ้
ๆไม่นะ
กระแสเชียร์มันยังไม่ลดลงอีกมันทำให้ใจเราแบบหวั่นไหวตามไหมคะใหม่
โอ้ก็หมายว่าใหม่ ค่อนข้างจะชินเรื่องแบบจับคู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราเล่นละครมาอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีการจับคู่กับพระเอกอะไรบ่อยอยู่แล้วค่ะมันหมายว่าถ้าสำหรับใหม่มันอยู่ที่ตัวใหม่เองว่าใหม่ชอบใคร
มันก็เรียกว่าแรงเชียร์ไม่มีผล
ก็
มีสิอุ้ยยังไงครับเชิญค่ะเชิญค่ะ ยังไง พี่ก้าวค่ะเชิญ มีว่ามียังไงครับใหม่ขา
ไม่มีอะไรค่ะ
เหมือนผู้จัดการก็
แสดงผู้จัดการเชียร์
คือเขาคงชอบของ
เออพี่เขาชอบแล้วเราชอบไหมครับ
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่ลองไม่รู้ไม่รู้
เรื่อยๆค่ะ
แล้วโอ้คนใกล้ตัวเรายังเชียร์ขนาดนี้แบบจะไม่ใจอ่อนเลย
ก็ เราก็ต้องอีกนานนะคะศึกษากันแล้วก็แบบมันอยู่ที่ตัวเราด้วยอะค่ะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าปิดเนาะ
ก็ไม่ถึงกับปิดอะค่ะแต่ก็แบบ ตอนนี้ก็ยุ่งจริงๆ
ตอนนี้เรียกว่าศึกษากันอยู่ได้ไหมครับ
ไม่ขนาดนั้นนะคะ
แต่คุยกันมากขึ้นใช่ไหม
ก็ สำหรับหนูว่า ปกตินะคะเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าโหไม่วันๆก็ทำงานอย่างที่พี่ๆเห็นกันอยู่อะไรเงี้ย
เราก็โสดเขาก็โสดจะมีโอกาสไหมครับ
ไม่รู้
คิดนานนะ
อ๋อไม่มีอะไร ไม่ใช่
ว่าโอ้แบบเป็นหนุ่มที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยสเปคไหมถ้าเป็น
เหมือนบอกว่าสเปคไม่มีเป็นหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีเป็นนิสัยมากกว่าค่ะหมายว่าเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้หายากค่ะคนที่เข้าใจเรา อันนี้ยังไม่ค่อยได้คุยเหมือนที่บอกเลยค่ะ
โอเค โอเคไหมครับโอเค เอามีอะไรไหมโอเคนะครับ
อยู่มีข่าวมาว่าเราจะฟ้องพี่เอตอนนี้จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นเรื่อง หนูว่า น้องใหม่อะค่ะปล่อยเป็นผู้ใหญ่จัดการค่ะ
ว่าเราไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้
ไม่ยุ่งเลยมันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ทำอะค่ะเป็นเรื่องที่ฝ่ายแบบ ที่เขาแบบเก่งๆมีความรู้ทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ถามตัวใหม่ไม่มีอะไรเลย
แต่แนวโน้มเรื่องนี้เป็น
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะแต่ว่าก็อยากคุย
แต่แนวโน้มเรื่องนี้เป็นยังไงอะครับใหม่
สำหรับใหม่นะใหม่อยากคุยอยากแบบเจรจาอะไรเงี้ยเหมือนกันค่ะ
ครับคือขั้นต้นอยากไกลเกลี่ยหรืออยากคุยกับพี่เขาก่อน
ยังไงก็ได้อะค่ะเพราะว่าเราไม่มีอะไรอยู่แล้วเราเป็นเด็กด้วยค่ะการที่เราจะมานั่งมีข่าวว่าทะเลาะกับผู้ใหญ่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย
แล้วเราแบบจะหาโอกาสคุยไหมคะ
ต้องมีอยู่แล้วค่ะ ก็ต้องมีอะเนาะหมายว่าคนเราอยู่มันคือมันทำงานด้านนี้ค่ะแล้วใช้ชีวิตอยู่ในวงการนี้มันต้องเจอกันแหละใครจะอยากมี สิ่งไม่ดีอยู่ในใจอะไรเงี้ย
แสดงว่าเบื้องต้นคือยอมรับว่ามีปัญหาจริงแต่ให้ผู้ใหญ่เคลียร์อยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ว่าเราไม่ได้ลงไปยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก้าวสู่500 ล้านน่ะ
เป็นนางเอกดวงดีเหมือนกันเนาะ คือมันเป็นเหมือนช่วงรอยต่อที่แบบใหม่เองก็ฉาวเยอะแล้วก็ก้าวออกมาจากพี่เอคนลุมด่าลุมประนามแล้วแบบแต่ดวงของใหม่อะเอาไม่อยู่จริงๆแบบขึ้นเอาขึ้นเอาทุกวันเลยอะ
นะคะก็เหมือนอย่างที่คุณก้าวเขาเคยบอกว่าเขากลัวเหมือนกันออกมาจากพี่เอเนี่ยกลัวว่าจะไม่มีงานเขาเคย